เรามาตามข่าวสารของขุนแผนแจ็คกรีลิชกันหน่อยครับมีรายงานบอกว่าแมนซิตี้เปิดใจรับฟังข้อเสนอเข้าหาแก๊กแจ็คกรีลิชนะครับ เป็นรายงานข่าวล่าสุดนะครับรายงานข่าวล่าสุดบอกว่าแมนซิตี้จะตอบรับข้อเสนอที่เข้ามาหาแจ็คกรีลิชในตลาดซัมเมอร์นี้หากมีทีมยอมจ่ายราคาตามที่แมนซิตี้ต้องการนะครับ แมนซิตี้เนี่ยได้เริ่มดำเนินการสร้างทีมใหม่แล้วครับโดยปล่อยคายวอลเกอร์ไปให้เอซีมิลานด้วยสัญญายืมตัวและแบ็คขวาตัวเก่าคาดว่าจะไม่กลับมาที่เอติฮัดสเตเดียมอีกแล้วนะครับ แจ็คกรีลิชในวัย ยี่สิบเก้า ปีเป็นตัวสำรองไม่ได้ถูกส่งลงสนามในเกมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับแม้ว่าทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าจะตามหลังนอตติงแฮมฟอเรสต์ ศูนย์หนึ่ง ก็ตาม เชื่อกันว่าแจ็คกรีลิชนะครับไม่พอใจกับบทบาทของตัวเองในทีมเอติฮัดสเตเดียมณเวลานี้ซึ่งผ่านมาเกือบจะสี่ปีแล้วครับตั้งแต่ที่เขามาจากแอสตันวิลล่ามาด้วยค่าตัวหนึ่งร้อยล้านปอนด์ฟอร์มก็ลุ่มๆดอนๆนะครับ แจ็คกรีลิชเนี่ยยังไม่เคยต่อสัญญากับทีมเลยตั้งแต่ย้ายมาที่แมนซิตี้และข้อตกลงของเขาจะหมดลงในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเจ็ด แมนซิตี้จะรับฟังข้อเสนอสำหรับแจ็คกรีลิชในช่วงปิดฤดูกาลเนื่องจากพวกเขาต้องการปรับปรุงทีมใหม่หลังจากผลงานในซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับ นอกจากนี้ฟุตบอลอินไซเดอร์ยังเปิดเผยว่าเอเดซอนผู้รักษาประตูวัย สามสิบเอ็ด ปีของแมนซิตี้ก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะออกจากแมนซิตี้ในช่วงปิดฤดูกาลเหมือนกันนะครับ สำหรับขุนแผนแจ็คกรีลิชครับลงเล่นไป ยี่สิบหก นัดในทุกรายการซีซั่นนี้โดยทำไป สอง ประตูและ ห้า แอสซิสต์นะครับก็ถือว่า แมนซิตี้นะครับพร้อมรับฟังข้อเสนอขายแจ็คกรีลิชถ้าหากว่ามีข้อเสนอเข้ามาถึงแจ็คกรีลิชเนี่ย ก็พร้อมรับฟังและอีกอย่างนะเราต้องบอกเลยว่าถ้าเรียกร้องตามที่แมนซิตี้ต้องการแล้วจ่ายได้เนี่ยปล่อยทันทีนะครับสำหรับอนาคตของขุนแผนแจ็คกรีลิช เนี่ยต้องโบกมือลานะครับเนี่ยต้องโบกมือลาแมนซิตี้หลังจบฤดูกาลนี้ถ้าหากว่าสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้อยู่นักเตะก็คลานหาโอกาสลงสนามแต่ยังไม่มีโอกาสแบบจะแจ้งเลยนะครับ ยิ่งคู่แข่งภายในทีมเนี่ยเยอะมากๆนะครับ ยิ่งทำให้ทางด้านของอ่าแจ็คกรีลิชเนี่ยโอกาสน้อยลงไปอีกนะครับผม ก็ถือว่ารอดูได้เลยนะรอดูได้เลยนะครับสำหรับสถานการณ์ของขุนแผนแจ็คกรีลิชครับ